สังโยโคติหะตัดบทเป็น โยโค อิติและอิหะทำส่วนที่ได้ไหม อย่าให้บอยทำนะครับอย่าให้พลอยทำนะโยโคติถ้าไม่ได้อย่ามีตัวช่วย ไม่ต้องกลัวเพราะว่า ยังมาอยู่ต้องหาคนช่วยได้อยู่ เรียกได้นะให้ใครช่วยครับ ยกเว้นผมนะ ผมเป็นกรรมการ ให้เขียนช่วยก็ได้เขียน ทีนี้เวลาต่อทีละช่วง นี่สองช่วง โยโคกับอิติเอากฎมาจับ เราจะลบอะไร ถ้าจะลบให้รู้เลยว่าเอา กฎของ การลบหลังมาจับ อาวันนโตโสโลธานีติเวติวินาปะโรนรุปตัญญโตทีโคอาเสวทิวิภัชชิโตหลังจากอาวันนะลบ อิของอิธานิอิของ อิติได้อิของอิวะและเอของเอวะได้ที่เหลือ ยกไม่ได้หลังจากวรรณะอื่นจากอวรรณะ นะลบ ทีฆสระได้สองตัวคืออาของอาสิและเอของเอวะที่เหลือลบไม่ได้และสามารถลบรัสสระได้ด้วยเห็นไหมเพราะนั้น วรรณะ สระหน้าคือ โอใช้กฎข้อที่2 มันเพราะอะไรนะดูได้มันลบได้ไหมวรรณะข้างหน้าเป็นอะไรเป็นโอเป็นวรรณะอื่น อื่นจากอานะ เคารพรักษาสระได้ไหม ได้เห็นไหม แค่นี้แหละก็ลบ สระหลังด้วยวาโรอาสะ รูปาอาตมา ดูสระหน้าสระหลัง เหมือนกันทำไง ลบหน้าทีคะหลังโอ้โหนะเก่งจริงนะเราเนี่ย เห็นไหมยากไหมล่ะ แค่นี้เองครับ ฟิล มันจะได้ใช้เลยไหม เพราะว่ามันจะลืมหมดแล้วครับเผลอๆเนี่ยผม ออกแบบนี้เลยนะ ไอ้ที่เดี๋ยวถ้าออกรวมๆเนี่ยเอาแบบนี้ครับเอาแบบที่มีเนี่ยหรือว่าเอาแบบ ที่ไม่เห็นตัว ไม่ใช่หรอกคือเรื่องอะถ้าเราหัดดูเนี่ยมันได้หมดอะเข้าใจแล้วมันได้ไหม วิธีเรียนนะครับ ผมจะออกตรงไหนท่านทำได้หมดเนื่องจากเข้าใจแล้ว เข้าใจไหม ถ้ายังไม่เข้าใจก็กลัวดิ จะกลัวอะไรยังไม่เข้าใจเพราะนั้นเรายังไม่มั่นใจเฉย ถูกไหม เรียนให้เข้าใจก่อนเสร็จแล้วจำเนี่ยไม่ยากหรอก ก็ ไอ้จำก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่เข้าใจปุ๊บ ออกมันตรงไหนได้หมดอะข้อสอบอะ ได้นะ หลังอิหาไซอุทารเนมาแล้วก็ เพิ่มสองบทนี้มาคือ นิคีตะสันธิอุจเต อิหาอุทารเนในอุทาหรณ์นี้อิติคือสังโยโค คือ นิคหิตาสันธิอันว่าการเชื่อมนิคหิต มายางข้าเจ้าอุจเตจะกล่าวอีกรอบหนึ่งอิหาอุทารเนในอุทาหรณ์นี้อิติคือสังโยโค นิคหิตาสันธิอันว่าการเชื่อมนิคหิตหรือนิคหิตสนธิมยาอันข้าเจ้าอุจเตจะกล่าว ตัดบทกันครับสเยจะส่วนนี้มี กี่บท สามบทอ้าวบริกรรมครับ สาติเอกังปะทังเยติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังสาติเอกังปะทังเยติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังสาติเอกังปะทังเยติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพัง อะไรที่ตามมาไกล มีสองบทคือ นิคีตังกับวาใช่ไหมที่บอกตามมาไกลเนาะ นี่ตัวนี้กับวา สูตรนี้นะ ในสูตรนี้ องค์ประกอบของวิธีสูตรมี อะไรบ้าง นี่นิมิต ไหนกาลี กาลีอยู่ไหนกาลี อยู่นี่ในกาลีเนี่ย กาลียะอยู่นี่เนี่ย สหนี่ ดูดิ เขาว่าไงอาจารย์ว่าไง ปรึกษาอาจารย์ครับ เย เป็นนิมิตะสตมีนิเทศใช่ป่ะ จาสาบมีอาจอนุกัตนะด้วย มัด มัตตาสั่งแล้วเขาจะมัดอะไรครับดูนะ ส่วนสะนี่เป็นวิเศษณะครับ วิเศษณะ วิเศษณะหมายถึงอะไรวะ สหสหแปลว่าอะไร เขาจะมองหาอะไร สหัทะ สหัทะตตยา บทที่ประกอบกับเขานั่นแหละใช่ไหม เพราะนั้นตรงนี้เป็น วิเศษณะนะ วิเศษณะนะครับ เพราะฉะนั้นมีแค่ นิมิตเนาะ นิมิตแล้วพวกจะสามนิมิตอนุกัตถนะนะรู้จักไหม มัดตาสังอะ อะไรจะมัดครับดูนะ มัดตัวไหนมาดู <laughs> ถ้าบอกมัดตาสังจะได้เข้าใจง่ายไง อ่ะดูอธิบายก่อนเลยนะครับได้เข้าใจนะ นี่เวลาแปลสูตรนะครับ เอาแบบง่ายๆนะก็คือว่านิคีตังตามมาพร้อมกับตัวนี้นะ นี่ กริยาแล้วก็ตัว กริยะตามมาด้วยตามมาจากสูตรว่าเอเหยัง ส่วนสหที่เขาแสดงเป็นวิเศษณนิเทศอ่ะ ตัวนี้ เขามองหาตัว อะไรครับตัวตาติยา ตยาวิภัตนะ นี่ สหกับยะกาเรนะ ด้วยนิมิตครับ เอายะมาจากไหนฟิล ยะมาจากไหนเนี่ย มาจากตัวนี้ไง กาโกโรกนะในเปลี่ยนวิภัต สัมพันธ์เข้าสองที่ไหม สองที่ไหม เยเป็นสัตตมิภัตนะพอสัมพันธ์เข้ากับตัวนี้ เป็นตติยวิภัต เพราะฉะนั้นดูตรงนี้นะจะเข้าใจนะครับ เพราะผมจะ ทำให้มันเร็วนิดนึงนะ นิกหิตังอันว่านิกหิตยาติย่อมถึง ยังซึ่งความเป็นยะ สะเท่ากับสหนะครับ สะเท่ากับสหยะกาเรนะกับ ด้วยนิมิตคือ ยะอักษรเย ในที่ ยะนะครับตัวนี้ใส่เพิ่มมาเฉยๆนะเพื่อความชัดเจนครับว่ามันอยู่ข้างหลัง บเรอันเป็นเบื้องหลังวาบ้าง ไอ้คำว่าอยู่ข้างหลังเนี่ย มันไม่ใช่ตัวสูตรนะมันอยู่ข้างหลังอ่ะไอ้ตัวไหนครับ ตัวที่เขาจะทำ สนธิกัน เข้าใจนะไอ้นิมิตมันจะอยู่ข้าง หลัง เพราะนั้นข้างหน้าจะถูก กระทำ ว่าบ้างนะ นิกหิตังอันว่านิกหิตยาติย่อมถึงยังซึ่งความเป็นยะ สะเท่ากับสห ยกาเรนะกับด้วยนิมิตคือ ยะอักษรเยในที่ยะปเรอานเป็นเบื้องหลังวาบ้างวาสามิอาจ วิกาปนะอีกแล้ว เหมือนกันเลยนะ ดีนะครับอย่างนี้จำง่ายไหม จำง่ายนะครับเพราะนั้น ผมสามารถ ออกคัมภีร์อื่นได้ไหม เอาคัมภีร์นี้พอนะ แต่ว่าให้รู้ว่างเฉยๆต่อมานะครับ แปลโดยวหารัฐาคือในที่ยะอยู่หลังแปลงนี่กับ ยะเป็นยะไอ้ตรงนี้ผมขอสงวนนะว่า เพื่อความเร็วขึ้นนะแต่จะแปลได้ไง ไม่ยากนะครับลองดูก็ได้อ่ะ สุให้เรา ไอ้นี่นะเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อหาผมจะเร่งนิดนึงครับอาจจะเลิกช้านิดนึงนะให้มันจบสูตรนี้ ดูนะคะอะไรตามมาบ้าง นิคิตัง วาแล้วก็ ยัง ตามมานะนิคิตังอันว่านิกเหตุนะครับ ยาติย่อมถึงยังซึ่งความเป็นยะ สหะ นะตรงนี้พูดสหนะ สห ยะกาเรนะกับด้วยยะอักษรยะอักษรนะ เย ในที่ยะ ในที่ยะอักษรใช่ไหม ในที่ยะอักษรนะ นี่ว่า บ้างไอ้ตัวนี้ไม่แปลล่ะ เขามี อนุกัตนะไม่ต้องแปลครับ ไม่ต้องแปล เข้าใจ เขาจะดึงอะไรมาอย่าดูนะครับ เขียนเข้าใจนะ เข้าใจแล้ว ตอนนี้เข้าใจเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวมันออกไป เข้าใจไหม อาเทสาวิธิจาสามิอาจ อนุกัตนะมัดครับมัดอะไร ดึงบทว่ายังมาสู่ สูตรนี้นะบทว่ายังมาจากอะไรครับ เอเหยังมัดไว้ทำไม มาให้ไปตาม สูตรอื่นครับ เพราะนั้นไอ้ที่ตามมากันอยู่สองบทไอ้ยัง ถูกจ่าสับมัดมานี่ ไม่ให้ไปไหนแล้ว เหมือนล็อกคอนะ แสดงว่าจ่าสับตัวนี้มีอันนักเลงนะ ล็อกคอ นุ่งเหนียวกักขังนะ อาตมา วาสับในคัมภีร์นี้มีอัต วิกัปนะ จึงมีรูปไม่แปลงเหตุเป็น เป็นยะอักษรนะกับ ยะที่เป็นนิมิตนะครับ นี่เช่น สัญโยโคกับ สังโยโค ส่วนพระรุสิทธิปกรณ์กล่าววาสามิอาตววัสิตาวิภาสาถ้าไม่ใช่นิหิตท้ายนี่เขากำหนดนะเขาจะกำหนดนะครับ นี่ ที่ท้ายสังและยัง ไม่แปลงครับ ไม่แปลงนะ แต่ว่า ถ้า เป็นสองตัวนี้ให้แปลงครับเข้าใจไหม ถ้าไม่ใช่ นิคหิตที่สังกับยังเนี่ยห้ามแปลงเช่น เอตังโยชานังตังยานังสารนัง ยานติพวกเนี้ย นิคหิตของใครครับ นิคหิต ของเอตังตังแล้วก็สารนังใช่สังกับยังไหม ไม่ใช่ ทีนี้ คำว่าสะในสูตรมาจากสหะ มีการลบ หะด้วยสะ นิปาตนะในสูตรเลยครับเนี่ยไอสะในสูตรว่าสเยจานไหม พึงกำหนดว่าเพราะการกล่าวว่าสเยจะ แม้การลบ อักษรเพื่อออกเสียงง่ายหรือสะดวกในพระสูตรทั้งหลายจึงมีได้ เพราะฉะนั้น การที่จะ ทำสหะให้เป็นสหได้โดยลบหะ ตัวสุดท้าย ด้วยสนิปาตนะในสูตรว่าสเยจะครับ เพราะฉะนั้นในพระสูตรที่อื่นๆก็มีเยอะนะที่ลบ อักษรแล้วก็ให้สวดสะดวกอย่างเช่น ปฏิสังขา โยนิโส นี่ปฏิสังมาจากปฏิสังขายะกับ โยนิโสลบ ยะออกไปครับ ปฏิสังขา พิจารณา แล้วโยนิโสโดย แยบคาหรือด้วยปัญญาครับต่อมาสยังอภิญญาสัจฉิกัตตวาตรงนี้อภิญญาลบ ยะครับ นี่ สัจฉิกัตวา รู้แล้วนะรู้เห็นก็ทำให้แจ้งเองนะ อภิญญายะที่จริงเขาแปล อ๋ออันนี้ถูกแล้ว อภิญญาเท่ากับอภิญญายะ รู้แล้วกัสัจฉิกัตวาก็ทำให้แจ้งสัญญาด้วยตนเอง ต่อมาปริเยสนา มาจากปริเยสนายะลบ ยะใช่ไหมแต่ว่า ด้วยการแสวงหาครับ จำอุทธรณ์ไว้แล้วก็ อวิกตาหิสะผาสุโหติ มาจากอวิกตายะลบ ยะแปลว่า ถูกเปิดเผยแล้ว ถ้าอาบัติเปิดเผยแล้วก็แสดงว่า จะมีความผาสุกได้ใช่ไหมเปิดดีปิดไม่ดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นหลังคาใครรั่วเปิดดีครับมันจะได้ไม่รั่วไงพอเปิดแล้วไม่รั่วใช่ไหม โอเคนะ ได้เลยนะ มาดูเนื้อหาสูตรนิดหนึ่งครับ นี่จบเลยนะดูแปลวุติ โยอันว่าความเป็นยะ พินทุโนแห่งนิคหิตเนี่ย เตนะครับเตนะยกอะไร ยะกาเรนะ เตนะยะกาเรนะสหะ กับด้วย ยะอักษรนั้นไอ้ตัวนี้โยกมานะครับ นี่ โหติย่อมมียะกาเรในที่ยะอักษรปเรอันเป็นเบื้องหลังวาบ้างวาบ้างนี่ไง นี่ เห็นไหม ไปอีกรอบหนึ่งโยอันว่าความเป็น ยะพินทุโนแห่งนิคหิต เตนะอายะกาเรนะสหกับด้วยยะอักษรนั้น โหติย่อมมียะกาเรปเรในที่ ยะอักษรอันเป็นเบื้องหลังวา บ้าง ทวิตเตคันเมื่อความเป็นสองรูป หรือความเป็นสองบทก็ได้นะครับเป็นสองบทเดียคันเมื่อความเป็นสอง หรือว่าคันเมื่อความเป็น สองรูปกเตถูกกระทำแล้ว รูปังอันว่ารูปอิติคือ สัน โยโค สิชติย่อมสำเร็จนะสำเร็จนะ ทีนี้รูปนี้แปลง นะครับ แปลง นิหิต กับยะเป็นยะแล้วก็ซ้อนยะหน้ายะด้วยยะไสสัทเว ภาวะดูตรงนี้ก่อนนะ เพราะหรือในที่มียะอยู่เบื้องหลัง แปลงนิหิตกับยะเป็นยะก่อนนะครับเป็นยะแล้ว เป็นยะแล้วนะ แล้วก็ ทำไงครับ ยะสายสัทเว ภาวะไอ้ตรงนี้ต้องแยกมาก่อนนะ แยกมาก่อนนะครับส่วนรูปที่ไม่แปลงก็เป็นสังโย โคสังโยโคนะ ก็จบนะเนื้อหาของสูตรมีแค่นี้เองครับ ดูตามตัวรูปนะ เอาฟิลแค่นี้เองนะ ทำไมจบง่ายอย่างนั้นอาจารย์บอกโอ้ยง่ายนะสัญโยโคดีกว่า สัญโยโค สัญโยโคศัพท์เดิมคือสังโยโคแยกพนยะออกจากสระโอด้วยปุพพมาโททิตามาสารังสาเรนะวิโยชะเยเพราะยะรังแปลงนิกหิกับยะเป็นยะด้วยสเยจะยะสาธิสะทเวภาวะด้วยปะระทเวภาวฐานเนนามพนยะยะไปประกอบกับสระโอด้วยนาเยบรังยุเตสาเรรูเป็นสัญโยโคแปลว่า การซ้อนการประกอบสัญโยโคศัพท์เดิมคือสังโยโคแยกเพนยะออกจากสระโอด้วยปุพพมาโทธิตามะสารังสเรนาวิโยชาเยเพราะยะรังแปลงนิกหิกับยะเป็นยะด้วยสะเยจะยะสะทิสะทเวภาวะด้วยปรัทเวภาวฐาเนนามเพนยะไปประกอบกับสระโอด้วยนาเยบรังยุเตสำเร็จรูปเป็นสัญโยโคแปลว่าการซ้อนการประกอบที่เหลือก็คล้ายๆกันเนาะ เนี่ยเพราะนั้นเข้าใจตัวเดียวมันได้ไหม ได้นะครับ เนี่ยด้วยการขอ ด้วยตนเองก็ได้นะครับเนี่ยสัญญาจิกายะเนี่ยอยู่ในสิกขาบทที่6นะ กุติการะสิกขาบท ลองทำนะครับ สัญญาจิกายะศัพท์เดิมคือสังญาจิกายะแยกเพนยะออกจากสระอาด้วยปุพพมโทธิตามะสารังสเรนวิโยชะเยเพราะยะรังแปลงนิกหิกับยะเป็นยะด้วยสเยจะยะสาธิสะทเวภาวะด้วยปรัทเวภาวฐาเนนำเพนยะไปประกอบกับสระอาด้วยนเยบรังยุเตสำเร็จรูปเป็นสัญญาจิกายะแปลว่า ขอด้วยตนเองที่เหลือก็ เหมือนเดิมนะครับ สรุปแล้วนิขิตส่วนที่เรียนง่ายไหม เงียบนะครับ แสดงว่ารับโดยดุษฎีภาพนะ ก็คือวาศัพท์ ในสูตร ที่ผ่านมา4สูตรมีอัต วิกัปปนะ สูตรแรกมีอัต เพิ่มเติมคือ อวุตตะสุจยะ คือรวบรวมเนื้อความที่สูตรไม่ได้กล่าวคือสามารถแปลง นิหิตเป็นระในที่มีระอักษรอยู่เบื้องหลังแค่นั้นเอง เห็นไหมแล้วเสร็จแล้ว อะไรก็ ดูนะ ถ้าทำไม่ได้ด้วยสูตรให้แบ่ง ถ้าขี้เกียจแบ่งให้บาทนะ จบนะครับ